พี่
ไปทำอะไรมา
อืม พี่เข้าใจนะการการที่เราชอบอะไร
เสียงจริงถ้าไม่เมาช่างมัน
การที่เราชอบอะไรอย่างนึงอะ เออแล้วแบบ
อย่าเล่นทำเป็นเมาทั้งคู่ เพราะยังไม่เมา ไม่ต้องเมาเลยง่ายๆสื่อสารตัดเมาไปเลย
การที่เราชอบใครคนหนึ่งการที่เราชอบสิ่งสิ่งหนึ่งอะ แล้วแบบว่า คนที่เรา คุยด้วยเขาไม่ชอบอะแล้วมาบอกเลิกกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องพี่
เฮ้ย เป็นเหมือนกันเลยนะ เฮ้ยของ
ใช่ไหม
ของเราก็ เฮ้ยเราชอบ เราแนวคาราบาวอยู่แล้วอ่ะคือแบบ
เออ
ทำไมอ่ะแค่แค่ชอบแค่ชอบคาราบาวไม่ชอบโมเดิร์นด็อกไม่ชอบ hardcore อะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมทิ้งกันวะ ไม่เข้าใจอ่ะคือแบบ เฮ้ยมัน
มันไม่ใช่เรื่องอะ
เราเออมันแบบเราไม่เข้าใจอ่ะ
เราไม่ได้ผิดด้วย
เออ คือแบบ
อืม
เซ็งเนาะ
ใช่
ว่าไปน้องก็น่ารักดีอ่ะเนี่ย
อืม พี่เมาหรือเปล่าเนี่ย
อืมหน้าแดงที่ไหนอะ
แดงนะ
จมูกแดงอย่างเดียว
แดงนะ
อืมจริงอ่ะ ก็คงกึ่มๆแล้วล่ะ
อืม
ก็ เราก็คงเอ้ย ใจเราคงแบบเขาเรียกว่าอะไรมาทางเดียวแล้ว
สั่งอะไรมากินกันไหมพี่
เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังเลย ชีวิตที่แบบ เดี๋ยวฟัง จะเล่าให้ฟัง ขมขื่นอะเรื่องขมขื่น
อย่าพยายามนะ คิวมีส่วนที่ดีอยู่แล้วนะลูก
เหตุยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในก
อยากทำอะไรท
ทม
อยากทำอะไรทำอยากเต้นเต้นตอนนี้เป็น
ใช่เป็น
ไอ้นุ้ยลูกทักษิณลูกหล่อไม่ชอบเพลง
สถานบันเทิง
hardcore ชอบเพลงคาราบาว ได้แฟนเป็นเด็กแนวซ้ายเดียวแต่อยู่กันเดียวเดียวก็ออกลายน้ำเน่า บอกอยู่กันไปก็อดตายเปล่าๆเบื่อแล้วคาราบาวอยากจะโมเดิร์นด็อก คนจนก็เลยไม่ยิ่งใหญ่น้ำตาตกไหนรักมาสุดลาง นั้นยาหน้าฝนมันเก่าหัวควายต้องเศร้าสาวเจ้าล้างบาง
พี่เรามาฟังของหนู แย่มากพี่รู้ไหม ชีวิตเนี้ยไม่เคยเจออะไรแบบเนี้ย
โดนใบ้ทำไมอ่ะ
พี่ชีวิตหนูมันเป็นอย่างนี้
บอกเขา ชีวิตหนู ชีวิตหนูเนี่ยชีวิตหนู สาวจันน้องนางจากบ้านนามาเสี่ยงดวงชะตาเพื่อจะเจอโชคดี จบมสามยังไม่ข้ามมสี่เลือกอาชีพสตรีขายบริการ เออ เป็นบ้านเล็กของเสียใหญ่ เสียไม่เข้าใจทำไมถึงชอบเพลงปาน เต้นไปด้วย ด่าผู้ชายหลายใจวันเสียชักรำคาญเลิกกันดีกว่า
ผู้หญิงทุกคนเอาแต่ใจน้ำตาตกในรักมาสุดแรง ที่ผู้ชายไม่รู้แต่ผู้หญิงเขารู้ผู้ชายไม่เกี่ยว
มุกเขาเรียกมุกว่า
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนลาลา ความเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาเมื่อสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน หนุ่มร้องเพลงบางสาวก็ร้องเพลงบาง
อะไรนะ ไม่ต้องมองแล้ว ร้องเพลงบางสาวก็ร้องเพลง
ดอกรักเพลงบานนะตะวันแดง
คุยกันไปสองคนไม่ต้องมายุ่งกับเรา ไม่เรียงไม่เรียง เออ เปิดเพลงปาเรียกมุกเหรอ บอกว่ามุกคิดต่อไปเอาคนไปจอดเป็นมอไซค์อ่ะ
เปิดคาราบาว
เอาเมย์เมย์นะ
สองแรงร่วมด้วยช่วยกัน
ด้วยกัน
หวังว่าอีกไม่นานมันต้องดีกว่าเก่า
เปลี่ยนตะวันคน
กันยิงให้เป็นดาวว่าจะเปิดร้านเหล้าชื่อว่าร้านบ่าวป่า หนุ่มบ่าวสาวบานหนุ่มบ่าวกับสาวบานสองกายหัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนาน รักทรหด
โอเคป่ะ
มันไม่ดีมันไม่ดี
นะ เดี๋ยว โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
ของเราอ่ะซีนของเรา
เฮ้เฮ้ เดี๋ยวเราขอถามใครยังไม่ได้ fitting บ้างยกมือ
เมื่อกี้มีใครไปบ้างล่ะคะ
อ๋อ
แต่เมื่อกี้มีคนไปแล้วปะ
เนี่ยนะเอาหนูสองคน ไปก่อน แล้วเอามุกมาให้ครู เร็ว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 
มันมากเลยอ่ะมีตีนขึ้นบ่อย
คัดแล้วคัดแล้วเลย
เล่นใหญ่มาก
ปูน
ปูนไปไม่ใช่หรอ ปูนคิดมากไม่หรอ
คิดมากครับใช่
ได้แต่เรามุกนะมุกมุกมุกวิ่งไป
ไม่ไปเตรียมหรอ
นี่ไงยังไม่บอก
ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
<laughs>
ใครที่ฟิตแล้วบ้าง ฟิตแล้วฟิตแล้วฟิตแล้ว
เอมฟิตยังทำให้เขาบอกชอบเรา
คิดตาติด นะครับ
ทำให้เขาบอกว่าเขาชอบเรา
แค่นั้นเลย ถ้าเขาบอกไม่อะไรก็ตาม
ให้เขาแสดงสัตว์ สายบางอย่างว่าเขารู้สึกเขารักเรา
ไม่มันเป็นตัวมันเองครับเอาเรื่องจริงมาเล่นครับผม อันนี้เมื่อกี้เขาทำอะไรลงไปผมไม่รู้เรื่องอะไรจริงๆนะครับอาจารย์
เดี๋ยวคะ รอคะ
ไม่ผมเวียนหัวผมเป็นอะไรไม่รู้อยู่เวียนหัวหน้ามือนั่นเต้เขาเฉยเลยผมบ้าเปล่า
อยู่ๆตัวก็เปรี้ย
ขาอ่อนนะ
เดี๋ยว
เราคืออะไร เฮ้ยสองคนนี้อันนี้
แม่แม่แม่ พ่อเอ็มไลน์มาบอกว่า ว่าพ่อเผาหน่อย
อุ๊ย เฮ้ยแต่มีแสงเลเซอร์สีแดงตรงนี้
ตัวสีแดงว่ะ
ไม่ตากล้องถ่ายอยู่ป้าเป้า
ปัง
คิวคิวทำนี้ด้วยคิวแกล้งอะไรแกล้งนี้ด้วย
เออ
อย่างนี้อย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนเอ็กซ์ต้านะคะถ้าเป็นฉากงานแต่งงานขอเป็นผู้ดีนิดนึงนะคะ มาอยู่ในจานแต่ง
ได้ครับเฮ้ยผมผมทำบ่อยแล้วโบผมเป็นทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงพอดี
เดี๋ยวแกเป็นแกเป็นเจ้าสาว
ที่สุดแปลร่วม
เฮ้ยเราพูดภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลยนะทำแบบจริงเลยนะ
น่ะ
ภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลย
ใช่
Yes
พูดได้แค่นี้
Thank you Thank you พูดได้แค่นี้
พูดกับปอนดิ
อ๋อ
เชียร์
I I am a morning yeah
No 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 wish wish that I could cry
All for money
But home I never see the morning man
I'm already shit
ปันนี้เดี๋ยว
พูดได้แค่นี้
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 ตกลงงานแต่งงานใช่ไหมครับ
น้ำ ผัก ผลไม้รวม
อ่ะพี่ภูมิครับผม
สำหรับในบ้าน เอ เอฟ ในครั้งนี้นะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวเริ่มใหม่ใหม่สวัสดี
International Season
อ๋อค่ะ
ครับวันนี้นะครับพวกเรามาอยู่ที่บ้านเอ็มนะครับผมยังไงครับคุณภูมิ
ครับผมและปีนี้นะครับเป็นปีของ International นะครับ ทุกคนจะต้องพูดภาษาอังกฤษครับผม
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นน้ำขวดนี้นะครับจะมีชื่อว่านี้พี่ผู้ลีบูรู
เอออดเลย
จบเลย บาย
อะไรตบมือทำไมอ่ะนั่ง
เอาไป
พร้อม action
Action
เล่นเป็นตัวเองอยู่ในบ้านนี้เถอะ
มุก ทำทำอะไรเดินไปเดินมา เหรอ เดินไปไหนอะเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวมาคุยกันไม่มองหน้ากันอะ มีอะไรจะคุยด้วย
ฟังเซตสุดท้ายคือพรุ่งนี้วันเสาร์
อ่า ว่า
อะไรจะคุยจะไปนั่งคุยกัน ไม่ แก ไม่จริงจังมาก
ไม่จริงจัง
มันไม่จริงจังมากมันไม่ได้แบบมันไม่ได้เป็นเรื่องเครียดอะไร